สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะ X5 ดีเซลนะครับคันนี้มา step ท่อแล้วก็จูนนะครับมาดูงานท่อนะฮะคันนี้ทำอะไรไปบ้าง คันนี้นะครับปิด AdBlue ด้วยนะฮะจัดท่อ full set นะฮะปลายเป็นคาร์บอน M นะครับ หม้อ EURO ARTS.EXHAUST นะฮะ งานท่อจะเป็นดัด CNC ไร้รอยนะครับตัวนี้นะครับ full set ยันดาวไฟนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของชุดท่อเรากันนะฮะว่าชุดนี้ดังแบบไหนนะครับก่อนจะไปดูคลิปจูน โอ้โห เสียงโคตรเพราะเลยอะแรงด้วยตอนนี้ก็เป็น step ท่อนะฮะเดี๋ยวจะไปจูนนะฮะแล้วก็ปิด AdBlue นะครับคันนี้เป็นท่อ stage 2สำหรับ X5 ดีเซลนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่มีปัญหาเรื่อง น้ำยา AdBlue แบบทำให้ cat ตันนะฮะอย่างคันนี้ที่ก่อนมาทำท่อ cat ก็ตันแบบจนต้องถอดท่อมาเพื่อที่จะวิ่งมาหาผมนะครับปัญหานี้อาร์ทท่อซิ่งแก้ได้หมดนะฮะทำท่อแล้วก็จูนนะฮะจบปัญหาเรื่องนี้แน่นอนนะฮะแล้วก็เสียงดีเซลที่เราทำออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเป็นเบนซินกลิ่นไอเป็นเบนซินเยอะนะครับ เดี๋ยวลองฟังข้างนอกนิดหนึ่งนะฮะ เพราะนะครับเสียงเรียกว่าเพราะมากๆเลยก็เพื่อนๆท่านไหนนะฮะหรือพี่ๆท่านไหนใช้ X5 ดีเซลนะครับอยากจะมาให้อาร์ทท่อซิ่งทำทั้งระบบนะฮะเสียงท่อแบบซุปเปอร์คาร์แบบนี้และอัตราเร่งดีๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปให้เราแบบพร้อมจบจะเป็นจูนแล้วก็ปิด ตัวน้ำยา AdBlue เนี่ยก็มาที่อาร์ทท่อซิ่งเลยเดี๋ยวไปดูอีกคลิปแปลงวันนี้อีกถ้าได้จูนนะฮะคันนี้ก็เป็น step แปลงแต่แบบเอาควันน้อยๆนะครับไม่ต้องเยอะเกินไปควันกำลังดีมาที่อาร์ทท่อซิ่งครับอย่าลืมนะฮะของผมเป็นงานท่อของคนไทยนะครับแต่คุณภาพท่อนอกทั้งงานดัดงานเชื่อมแล้วก็ระบบสูตรของหม้อพักนะครับอย่าลืมอาร์ทท่อซิ่งฮะแต่ราคาแบบคนไทยสบายกระเป๋าอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งขี่ครับท่อสูตร EURO ARTS.EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อเดี๋ยวไปดูอีกคลิปตอนจูนละกันขอบคุณครับ จบแล้วนะครับคันนี้ X5 ดีเซลนะครับก็อย่างคลิปตอนแรกที่ว่าทำท่อแล้วคันนี้มาจูนนะฮะพอจูนเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะควันไม่เยอะนะครับแล้วคันนี้เราก็ ปิด ตัวเจ้าปัญหาก็คือน้ำยา AdBlue นะฮะปิดระบบไปเลยนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องแอดน้ำยา AdBlue ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ หลังจากที่เราจูนเสร็จนะฮะดูแรงม้ากันนิดหนึ่งนะครับ อยู่ power เนี่ยอยู่235 torque นะฮะ torque 500โอ้โห ยังไงก็กดตึงๆนะครับผมบอกกันเลย body อย่างเงี้ยปลิวแน่นอนเจอ torque 500 เข้าไปนะฮะ ใน X5 คันนี้ท่อ EURO ARTS.EXHAUST จูน EURO ARTS.EXHAUST นะฮะเดี๋ยวคืนนี้จะพาเจ้าของไปรับหญิงทองหล่อต่อได้เลยนะครับก็ขับสนุกแล้วเพื่อนๆท่านไหนฮะใช้ BM ที่มีปัญหาเรื่องไอ้เจ้าตัวน้ำยา AdBlue เนี่ยหรือต้องการไล่ระบบท่ออยู่แล้วต้องการจูนให้จบอยู่แล้วมาท่อซิ่งนะฮะจบทุกสิ่งอย่างนะครับขอบคุณมากครับ